สวีดัสสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจออกนอกบ้าน วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมารีวิวของเล่นชิ้นใหม่ของผมเองนะครับแหมเอาทุกอย่างจริงๆ ชีวิตผมรีวิวทั้งกินรีวิวทั้งของเล่น ถ่ายเซ็กซี่ ทั้งตลกเฮฮานะครับ เพจนี้หลากหลายหลากสไตล์มากนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะฮะไม่มีจุดยืนที่แน่นอนนะครับ นึกอะไรได้ทำอย่างเดียวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ ไม้กันสั่น gimbal DJI Osmo Mobile 3 Combo นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเวอร์ชั่น 3 นะครับ จริงๆ Osmo Mobile เนี่ยออกมาทั้งหมด 3 เวอร์ชันแล้วนะครับ 1 2 และ 3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 3 และเป็นตัว combo ด้วยนะครับเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2นี่เราจะไม่พูดถึงมันนะครับ เราจะพูดถึงแต่เฉพาะของเล่นใหม่ของผมเท่านั้นเอง <laughs> นะครับ มาดูกันเลยนะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไง ตัวนี้ก็จะเป็น combo นะครับ ตัว combo จะมีขาตั้งแถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล่องใส่ gimbal 1อันนะครับ สายชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ถุงผ้านะครับ สวยงามนะครับ ผ้านิ่มมาก ส่วนตัวธรรมดาจะไม่มีนะครับ จะไม่มีขาตั้งตัวนี้ จะไม่ได้กล่องอันนี้ จะได้แค่ตัว gimbal ถุงผ้าแล้วก็สายชาร์จแบตนะครับ มาดูการใช้งานนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องตั้งโทรศัพท์ให้ตรงนะครับ ให้อยู่ระหว่างกลางกึ่งกลางนะครับ มันจะมีลูกศรชี้บอกนะครับว่า Phone Camera นะครับ Direction นะ คือมันจะให้เราหันกล้องวิดีโอของโทรศัพท์นะครับ ไปด้านซ้ายมือนะเราก็ใส่ตามนี้เลยนะครับ ส่วนปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะมีจอยสติ๊กนี่ครับ เอาไว้ control ตัวมอเตอร์ หรือว่าแกนมอเตอร์ทั้ง 2 อันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูนะครับว่ามัน control ยังไง ส่วนด้านหน้าก็จะมี 3 ปุ่มใหญ่ ๆ เลยนะครับ ก็จะมีปุ่มแรกเป็นปุ่มตัว M ตัว M นี่เอาไว้ใช้เปิดปิดนะครับ ส่วนตัวที่ 2 จุดแดงๆครับ จะเป็นจุดที่เอาไว้ record นะครับ เราสามารถกด record ตรงนี้ได้ กดถ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับตัว gimbal ก่อนนะครับ โดยใช้สายเชื่อมต่อเป็น Type C นะครับ ก็แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นจอยสติ๊กเหมือนกันนะครับ ปุ่มใหญ่ๆ ปุ่มนี้นะครับ เป็นจอยสติ๊กเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นบนลงล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ จะสาธิตให้ดู ก็จะมีซูมนี่ zoom in zoom out ได้จากไม้ gimbal เลยนะครับ แต่ว่าจะต้องเชื่อมต่อสายเหมือนกันกับตัว record นะครับ วิธีเปิดยังไงกดตัว M ค้างไว้ ปึ๊บ ตอนนี้ gimbal เริ่มกำลังทำงานแล้วนะครับ กดค้างไว้ก็จะมีไฟแบตเตอรี่ขึ้นโชว์แบบนี้นะครับ 4 จุดนะครับ แสดงว่าแบตเต็มแบตเตอรี่เต็มนะ ตอนนี้มันเป็นแนวตั้งนะครับ ตอนนี้คือเป็นแนวตั้งนะครับ โยกซ้ายโยกขวาได้ เราจะทำให้มันเป็นแนวนอนได้ยังไงนะครับ เราก็กดตัว M 2 ครั้งนะ 1 2 ปึ๊บนี่เป็นแนวนอน เป็นแนวนอนนะครับ เป็นแนวนอนแล้ว ส่วนจอยสติ๊กด้านหน้านะครับ ใช้ยังไงทำยังไงนะครับมา ผมจะเลื่อน ปุ่มไปทางซ้ายมือนะครับ แกนมอเตอร์ด้านล่างจะทำงานนะครับ มันจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ เราเลื่อนไปทางขวา แกนมอเตอร์ก็จะหมุน ไปทางขวานะครับ เหมือนการ pan นะครับ pan กล้องไปทางซ้าย pan กล้องไปทางขวานะครับ ถ้าสิเว้าภาษาบ้านๆก็คือหันซ้ายหันขวาเนาะ ถ้าเราเลื่อนปุ่มขึ้นข้างบนหรือลงล่างล่ะ มันจะเป็นยังไงนะครับ ตัวแกนมอเตอร์ด้านบนมันก็จะทำงานนะครับ มันก็จะหมุนลงตามนะครับนี่ผมจะเลื่อนปุ่มขึ้นนะครับปึ๊บ กล้องมันก็จะทิ้วขึ้นนะครับ หรือว่ามันจะ แหงน มันสิแหงนหน้าขึ้น เอากดลงปุ๊บกล้อง มันก็สิงุมลง หรือมันจะเป็นการ tilt นะครับ tilt up tilt down นะครับ tilt ขึ้น tilt ลง ได้เลยนะ นี่ครับ ฟังก์ชัน จอยสติ๊กก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน จอยสติ๊กด้านหน้านะครับเอาไว้ควบคุมอะไรนะครับ มาดูครับจะสาธิตให้ดู ตอนนี้ผมจะทิ้วขึ้นให้สุดแล้วก็ จะเอียงไปทางขวาสุดเลยนะครับ นี่ เราจะตั้ง gimbal กลับขึ้นมาได้ยังไงนะครับ โดยที่ ไม่ต้องเสียเวลามาใช้ปุ่มจอยสติ๊กด้านหลังด้านหน้านะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ นี่นิ้วชี้นะครับ กด2ครั้ง double click ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะกลับมาที่ มุมมองเดิมนะครับ หรือว่ากลับมาที่ จุดเริ่มต้นนะครับ gimbal เหมือน reset เหมือนตั้งค่า reset กลับมาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้ดูนะครับ แล้วศึกษาดู ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อวานก็ถือขับรถ ภาพ smooth มากนะครับ ถือวิ่งก็ smooth จริงๆ ส่วน โหมดที่ใช้ถ่ายนะครับ ก็จะที่ผมได้ลองใช้ดูแล้วก็ศึกษาดูคือ ตอนนี้มี2โหมดนะครับ คือโหมดปกตินะครับ โหมดปกติคือเราไม่ต้องกดอะไรนะครับ เราก็ใช้ถ่าย แต่ว่า เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าตอนเราหัน ไม้ gimbal ไปนี่กล้องมันจะเป็นเนิบๆหน่วงๆช้าๆนะครับ มันจะหันตามช้าๆแบบนี้นะครับ เอาไว้ถ่ายสำหรับ งานที่แบบ เป็นภาพเป็นรีวิว เป็นภาพที่แบบไม่ต้องเร่งรีบ เดินไปชมนู่นนี่พูดคุยค่อยๆหัน ค่อยๆเดินนะครับ อันนี้ จะเหมาะสำหรับการรีวิวสถานที่รีวิวร้านกับข้าวนะครับ โดยไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเราจะถ่ายแบบ action ล่ะ แบบกีฬาล่ะ เหมือนเล่นบาสเกตบอล มันต้องวิ่ง มันต้องใช้ความเร็ว ต้องเคลื่อนที่อย่างไวนะครับ หรือเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย เล่นสเก็ตบอร์ด คือภาพมันไปไว เพราะฉะนั้นเราจะต้องหันกล้องแบบ โคตรไว นึกออกไหมเพื่อนๆ เราก็แค่ ใช้ ตัวควบคุมด้าน อันนี้เขาเรียกด้านหลังนะ ผมขอเรียกด้านหลังแล้วกัน ตัวนี้นะครับ โดยคลิก 2 ครั้งแช่นะครับทำยังไงมาดูกันนะครับ 1 2 ครั้งที่ 2 แช่ไว้เลยนะครับ เนี่ยครับ กล้องมันจะไปตาม gimbal เลยนะครับ นี่ มันจะไม่หน่วงแล้วนะครับ มันจะไม่หน่วงแล้วนะครับ อันนี้สำหรับโหมด action นะครับ เอาไว้ถ่าย action ที่ผม ได้ลองใช้ดูก็ใช้งานดีนะครับ โหมดนี้ก็ กันสั่นได้ดีมากๆนะครับผม ส่วน ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ ก็ จะมี อันนี้จะเป็นช่องเสียบ USB อันนี้จะเป็นช่องเสียบ USB นะครับ สามารถ ดึงแบตเตอรี่จาก gimbal มาใส่โทรศัพท์มือถือเราได้นะครับ โดยต่อ สายชาร์จเข้ากับตรงนี้นะครับ ส่วน ปุ่ม Type C ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ชาร์จแบตเตอรี่ของ gimbal นะครับ ซึ่ง gimbal รุ่นนี้นะครับ จะไม่ใช่แบตเตอรี่แยกนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ ภายในด้ามจับเลยนะครับผม ก็คร่าวๆก็มีเท่านี้นะฮะผมก็ เพิ่งศึกษาและลองใช้งานดูนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณสัก 4,100 บาท หรือ 4,090 บาทนะครับ แล้วแต่ร้านค้านะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปซื้อมาใช้ดูนะครับ รับรองว่าใช้งานดีแน่นอนนะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาอะไรให้ผมนะครับ เพียงแต่ว่า ผมซื้อมาลองใช้เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็โพสต์ลงไปเปรียบเทียบระหว่างการใช้ไม้กันสั่นกับไม่ใช้ไม้กันสั่น มีน้องสาวผมเองนะครับ คือน้องอิงทักเข้ามาบอกว่ารีวิวให้ดูหน่อยครับพี่ วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปวิดีโอรีวิว ของเล่นชิ้นใหม่ของผมนั่นเองนะครับผม ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย